ตอนนี้ทีมข่าวพระประแดงนิวของเราก็มาอยู่ที่ร้านข้าวแกงนะครับ
ต่างกันยังไงชี้
ขายข้าวแกงนะครับรู้สึกว่าจะเป็นอาหารอิสลามนะครับอยู่ที่ตลาดลุงฉัตรนะครับ ตอนนี้กำลังติดต่อ นายจ้างอยู่นะครับ พบว่าไม่มี บัตรนะครับ เข้ามาโดยผิดกฎหมายนะครับเจ้าหน้าที่รับลงพื้นที่นะครับ วันนี้สภ.นะครับ พระสมุทรเจดีย์ ร่วมกับกรมการปกครองนะครับ แล้วก็ทีมข่าว พระประแดงนิวแล้วก็สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคนะครับลงพื้นที่ตลาดลุงฉัตร
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไร ก็ต้องเอา แต่พี่ว่าน่าจะ เพราะว่าขนาดนี้อยู่ขนาดนี้เป็นร้านขายกะทิก็ไม่มีเลยไม่น่าจะอยู่รอดมาแล้วแต่ว่า
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 24 นะครับมกราคม 2568 นะครับทีมข่าวพระประแดงนิวของเรา เกาะติดสถานการณ์นะครับ แรงงานต่างด้าวนะครับเข้ามาโดยผิดกฎหมายนะครับมาทำค้าขายอยู่ที่ ตลาดลุงฉัตรนะครับ ตอนนี้ก็ได้ผู้ต้องหา1รายนะครับ ที่เข้ามานะครับ ทำงานโดยผิดกฎหมายนะครับ วันนี้ทีมที่เข้ามานะครับมี ทางสสก้าวไกลนะครับเข้ามาร่วมด้วยกับ ตำรวจสภ.พระสมุทรเจดีย์นะครับแล้วก็ทีมปกครองของพระประแดงนะครับลงพื้นที่กันอย่างเข้มงวดนะครับ เพื่อจะ มาจัดการนะครับแรงงานต่างด้าวที่ทำผิดกฎหมายนะครับที่เกลื่อน ในตลาดนะครับตอนนี้เราก็จับ ผู้ต้องหาได้1รายแล้วนะครับ
บ้านเลขที่เหรอ
เราต้อง
แล้วก็ปิดร้าน
เอาตัวไปเสียค่าปรับบอกไหม
ဒီမှာ
ปิดร้านก่อนลูก
လဲလာရမယ်သူတို့က
เดี๋ยวไปปรับเดี๋ยวไปกลับมา
ဟိ ုသိထားပြီးမှတခါလေးသက်ဆိုင်တဲ့လူနဲ့ရှင်းမယ်စခန်းကိုလည်း ရမယ်
เดี๋ยวไปที่โรงพักก่อนแล้วก็ติดต่อนายจ้างให้ไปหาที่
အဲ့ဒီ တတိနဲ့လည်းရမယ်
นี่นะ
แรงงานต่างด้าวนะครับก็ไปที่สภ.พระสมุทรเจดีย์นะครับเพื่อขยายผลต่อนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปที่อีกตลาดหนึ่งนะครับ
ခဏလေးသူတို့မှမဆောင်တာကိုခုကြာနေပြီလေစောင်းတာတတိ မနဲ့
ญาติของ แรงงานนะครับก็ได้เข้ามา
ก็ไม่เป็นไรก็
คุยนะครับ
ตามไปสภ.
ဘာ ဖြစ်ဖြစ်
ก็ทั้งหมดก็จะพาไปที่สภ.พระสมุทรเจดีย์ก่อนนะครับแล้วก็จะขยายผลอีกทีหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกเนาะพี่ ต้องไปแสดงไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเอาไปที่นู่นก่อนเดี๋ยวให้ลูกพี่เขาตามไป
โอเคโอเคครับผม
ก็
ไปลงพักไหนพี่
ไปพระ
พระสมุทรเจดีย์
สมุทรเจดีย์แล้วก็ถ้าถูกต้องก็เดี๋ยวเขาไปเคลียร์ที่โรงพัก
โอเคนะ อ๋อได้ครับได้
เพราะตอนนี้ไม่มีเอกสารเคลียร์
อ๋อครับครับ
นะปิดร้านปิดอะไรให้เรียบร้อย
อ๋อโอเคนะครับ
ครับผมงานต่างด้าวนะครับ ก็ไปที่สภ.พระสมุทรเจดีย์แล้วนะครับ ทราบว่าทางญาตินะครับของ ต่างด้าวท่านนี้นะครับซึ่งขายของบอกว่าเอกสารมีครบนะครับแต่ก็ไม่มีออกมาโชว์นะครับก็เดี๋ยวต้องไปเคลียร์กันที่โรงพักนะครับว่า ให้ทางญาตินำเอกสารต่างๆนะครับที่ ได้บอกว่าทำแล้วนะครับเข้ามา แจ้งนะครับเพื่อจะรับตัว แรงงานต่างด้าวผู้หญิงนะครับกลับบ้านนะครับ จะขายของจะทำอะไรต่อก็ทำได้เลยนะครับถ้าถูกต้องนะครับ ผลการตรวจค้นนะครับของเราก็ ยังอยู่ที่ตลาดลุงฉัตรอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ที่สอบถามจาก แม่ค้าพ่อค้านะครับส่วนใหญ่ลูกคนที่เข้ามานะครับจะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าชาวพม่านะครับมาซื้อนะครับส่วนลูกจ้างก็มีบางส่วนนะครับอย่างตรงนี้นะครับน้องเขา มีเอกสารถูกต้องนะครับ ก็จะโอเคนะครับไม่เป็นไร เนื่องจากชาวต่างด้าวนะครับ เช้านี้นะครับเกิดเหตุที่ซอย39นะครับ ที่พระประแดงนะครับ ก็เลยมาขยายผลนะครับมาดู แรงงานต่างด้าวชาวพม่าหรือว่า ที่มา ถูกต้องหรือเปล่านะครับมาดูว่ามีบัตรไหมนะครับถ้ามีบัตรก็แสดงบัตรออกมากันนะครับ
เราถูกต้องไม่เป็นไรเรามันเข้ามา
เจ้าหน้าที่นะครับ กรมการจัดหางานนะครับ แล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับรวมถึงสภ.พระสมุทรเจดีย์ด้วยนะครับลงพื้นที่นะครับเพื่อตรวจสอบแล้วก็ทีมนักข่าวนะครับ
ลงมาตรวจ
ทีมนักข่าว
เราให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
หนังสือพิมพ์นะครับ ส่วนภูมิภาคนะครับ นำโดยพี่หมูนะครับพี่หมูของเราพี่หมูพระประแดงของเรานะครับ กับผมนะครับพระประแดงนิวนะครับ พูด มีการ ฆาตกรรมกันนะครับอยู่ที่ ซอย39นะครับ ก็เลยต้องมา ลงพื้นที่นะครับที่ตลาดลุงฉัตรนะครับ
อะไรเงี้ยมาก่อเหตุเนี่ย
อันนี้ทราบข่าวใช่ไหมว่าในพื้นที่พระสมุทรเจดีย์เรามี
ทราบ
เหตุฆาตกรรม ชาวพม่าเนี่ยฆาตกรรมเด็กอายุ8 ขวบ
ทราบ
ทราบใช่ไหมพอทราบปุ๊บเรารู้สึกยังไงบ้าง
ทราบ ก็ หดหู่เลยเนาะเห็น ก็เห็นตั้งแต่แรกๆที่เขาประกาศตามหาค่ะอีกสักประมาณสักพักหนึ่งก็เจอน้องมีคนเจอน้อง
แต่ว่าเสียชีวิตแล้ว
ก็เสียใจกับครอบครัวเขาด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นลูกเราก็ เสียใจมากๆเหมือนกัน มาอาศัยเราอยู่แล้วทำแบบนี้ด้วย ไม่ดีเลย
ก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะถ้าพูดถึงกันนะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ไหนต่อครับ
ไป อีกที่หนึ่ง ลองเช็คกัน ตลาดแสนสุข
ตลาดแสนสุขนะครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าหน้าที่อันนี้สภ.
น่าอยู่ลงวัดใหญ่ซอยวัดใหญ่ พระสมุทรเจดีย์
พระสมุทรเจดีย์นะครับผลการตรวจค้นวันนี้เป็นไงบ้างครับที่ตลาดลุงฉัตร
ก็ ยังไม่พบ
ยังไม่พบผู้ต้องสงสัยเนาะ
ใช่ครับ
ชาวต่างด้าวนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราตามไปที่อีกตลาดหนึ่ง
ครับ
เราจะไปที่ตลาดแสนสุขนะครับ แม่ค้าครับ พม่าเยอะไหมที่นี่
เยอะค่ะ
เยอะแต่ส่วนใหญ่จะมาซื้อของหรือว่ามาทำงาน
มาซื้อของ
มาซื้อของส่วนใหญ่เนาะ โอเคขอบคุณมากครับ ตามที่พระประแดงนิว
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ที่ลงพื้นที่ครั้งนี้นะครับมีที่จับแรงงานต่างด้าวมีทีมงานชุดไหนลงมาบ้างครับพี่
ก็มีทีมงานสสบุญเลิศแสงพันธ์นะคะ ก็มีสสเชียร์จำปาทองค่ะ แล้วก็มีกรมการปกครองค่ะหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงเข้ามาลงพื้นที่ด้วยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีพวก
อืม
ตำรวจหน่วยต่างๆเข้ามาค่ะ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ เราอยู่ตรงบริเวณตลาดลุงฉัตรนะครับตลาดลุงฉัตรบริเวณนี้แล้วก็เราจะไปอีกจุดหนึ่งก็มี2จุด
ทำไมตรงนี้ถึงเป็นจุดเป้าหมายในการที่เราจะลง
ก็ต้องบอกว่ามีประชาชนในพื้นที่นะครับร้องเรียนมาหลายจุดพอสมควรแล้วก็เราไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็มีหลายที่หลายจุดที่เขาชี้เป้ามาแล้วก็มีการปิดบ้านแล้วก็ไม่ให้เราไปสามารถที่เข้าไปตรวจสอบได้เบื้องต้นนะครับก็ไม่เป็นไรอันนี้คือเป็นการลักษณะของปรามให้รู้อะไรที่ผิดคุณก็ทำให้ถูกแค่นั้นเอง